เขาทำอาหารอร่อยนะเนี่ย
ร้านไหนเนี่ย ร้านใหม่เหรอ
แกงเจริญหนูลองสั่งมา
อร่อยเนี่ย
อ๋อเขาคือปีกไก่ต้มซีอิ๊วเนาะอร่อยเนาะ
อืม อืม
อร่อยมาก
อร่อย
เขาบอกว่า number one เลย
หอม
ใช่ไหม
ใช่
ไหนมา
อันเนี้ยคลุกข้าวนะยายเก่งกินได้เป็นหม้อ
มาลองคุณผม
จริง
คืออันเนี้ยยายเก่งกินได้เป็นหม้อ
จริงเหรอ
จุ่มจะลอกข้อสอบเขาละ มันอร่อยอ่ะ
อืมเอออร่อยว่ะ
อร่อยจริงไก่
เออเห็นไหม แล้วไก่อ่ะมันซึมเข้าไปในเนื้อเลยอ่ะ
แล้วแต่ ชอบผู้ชายก็ชอบแบบเนี้ย
ใช่แต่ว่าพ่อห้ามกินไข่นกกระทา
ก็ไม่ใส่ไง
คอเลสเตอรอลสูง
ไม่ใส่
ให้โมเดลกินได้
ตุ๋นปีกไก่
รักว่ะ
จริงน้ำมันต้องเอาราดข้าวนะ
ไม่ได้หนูไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะ
คุณบุ๋ม ตักให้แม่หน่อยได้ไหมน้ำยาปู มันจืดมันแห้งไป
ก็ตอนนั้นบอกพอแล้ว
อืม
มีแกงเขียวหวานเอาไหม
อืมเอาให้หมดเลย เลยจ้ะ เอ้ยอร่อยอันนี้ต้มอันนี้ซีอิ๊วเนี่ย
อืม
คลุกกินข้าวสวย
แหนมไหม
ใช่อร่อย
เอาค่ะ กินข้าวสวยน่าจะอร่อยค่ะป้า ข้าวสวยร้อน
อร่อยเกินแกอ่ะ
ร้านนี้อร่อยต้องให้เขาอยู่ได้อยู่ เป็นพระของจริงแล้วเนี่ย
เคี้ยวข้าวหนูเคี้ยวข้าวดังเหรอ หรอ
จุ๋มหรือเปล่า
ตอนไหนวะ
ไม่รู้ไม่ได้สังเกตไม่ได้ยิน
หรือเมื่อกี้ลืมตัว
มันอร่อยเกินนะ
อย่างเงี้ย อะไรนะมันอร่อยเกินอ่ะ
มันอร่อยเกินอาจจะมีส่วน
อ่ะจริงเมื่อกี้อาจจะลืมตัว เอาเหรอ
เสียงพี่เปล่า
ยายจุ่มเขาชอบกินข้าวแล้วซีดไปด้วย
<laughs> อรรถรสไง
แต่
แน่เลยพี่จุ่มแน่เลย ซูบซูบเมื่อกี้
ฮัลโหลค่ะ อ๋อค่ะ
เดี๋ยวจะเราสามคนประสานเสียงกัน
อ๋ออยู่หน้าบ้านนะคะ อ๋อ โอเคค่ะเดี๋ยวหนูออกไปค่ะ ค่ะ เป็นเรื่องส่งของ
หืม
ส่งของคุณหนุ่ม
ต้องนับเงิน
ไม่สุด ที่กินอะไรไปไม่กินเปรี้ยวอร่อย
แหนมค่ะ
อืม
ไม่แต่ถ้าเรื่องกินเสียงดังก็เตือนหนูได้เลยเพราะหนูเป็นคน หนูไม่ชอบให้ใครแบบกินข้าวเสียงดังอ่ะ หนูจะหงุดหงิดหนูเป็นโรคจิตเหมือนกัน แต่หลังๆบางทีหนูก็ลืมกินเองเสียงดังเอง
อะไรอะไรที่บอก อ๋อ
อิ่มเหมือนกันนะเนี่ย
จุกแล้วเนี่ย
จริง หนูจุกคอนเฟกเมื่อกี้ละ
เอาสองอย่าง
บ้านเดี๋ยวรอดูนะคะ
เอามาอย่างละสองแพ็คเอามาสองอย่างเลยครับพี่กรณ์
กินเผื่อคนดูอีกจานเหรอ
เอาสั่งกี่ก้อนครับ
ฮะมอกบังมะเนี่ย
แต่ข้าวเหนียวมะม่วงน่ากินมากค่ะ
เออ
เอ้ย
อย่างละก้อน
มะม่วงเนี่ยน่ากินมากมะม่วงสุกแต่เรามีทุเรียนอ่ะ
สามก้อนเอามันแพ็คมาสองใช่ไหมคะเอาอย่าง
อืม เราก็ล่อทุเรียนไปเลยมะม่วงมันกินเมื่อไหร่ก็ได้
อิ่มแล้วอ่ะ
เพิ่มแพ็คหนึ่งก้อนเอาอย่างละสี่ก้อนเดี๋ยว
พักยก
แต่เดี๋ยวทำงานเนี่ยกินวันเนี้ยพอดี พอดีคืนนี้คือกินมื้อเดียว
ไม่เดี๋ยวทำงานแล้วเดี๋ยวก็หิวอีกเปล่า
ฉันไม่ใช่ฟาง
<laughs> แต่น้ำยาปูอร่อยจริง
อร่อยมาก พี่เก่งค่ะ
อ่า
หนูว่าอาหารที่เราเตรียมไว้3 ถึง 4 คนไม่พอแล้วค่ะเพราะว่าฟางกินคนเดียว5 คนแล้วค่ะ
<laughs>
ฮะ
เวอร์มาก
พี่เก่งมันอร่อยมากจริงๆนะ
หล่อจะเป็น
พี่เก่งยังไงพี่เก่งก็ต้องกินจิบนิดนึงก็ยังดี
สาวน้อยตัวเล็ก กินนิดเดียว
ไว้ให้แม่ด้วยนะ แม่กลับมา แม่ขายของอ่ะเนี่ยเมื่อกี้เสียงดังแม่ขายของกับหนูไหมล่ะ เดี๋ยว31หนูไม่อยู่บ้านนะ ไปนอนเอาฤกษ์เอาชัยก่อน1 วัน เดี๋ยวกลับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่กินพร้อมพี่เก่งไงพอดีอ่ะ
อืม
พี่เก่งบอกไม่ฉันต้องการกินคนเดียว ฟางคนอันตราย
ไม่มีเลยฝรั่งจะเรียบร้อย เหมือนผ้าพับไว้ เป็นคนดีแบบติด
แม่บอกว่าหิวนะ
<laughs>
เลย ถ้าเราหิวขนาดนั้นเราแวะกินข้าวไปก่อนเลย
แม่ คิดถึงอร่อยมากค่ะเดี๋ยวหนูกินเผื่อแม่เองไม่เป็นไร <laughs>
ยังไม่มีค่ะ
อยากกินพี่เสือ เดี๋ยวกินเผื่อพี่เสือเอง
เอ๊ะ28ใครแต่งหน้านะเอ๊ะ29ไม่ใช่เสือใช่ไหม
จำไม่ได้อะแต่หนูบุ๊กไว้แล้วจองไว้หมดแล้ว